อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ
Here's Giannis going right at Lou Williams.
Screen and roll to see if you can pick up a third on the switch.
Young feeling it. Middleton for three. Yes.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนะครับระทึกกับศึกนัดชิงสายฝั่งตะวันตกวันนี้เราข้ามกลับมาฝั่งตะวันออกกันต่อนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทีมอันดับสาม
อือหือ
Milwaukee Bucks เดินทางมาเยือนทีมอันดับห้า Atlanta Hawks เกมที่สามครับ
ทั้งสองทีมค่ะยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมกับเกมที่ผ่านมาไม่มีการเปลี่ยนแปลง เปิดเกมมาค่ะ Milwaukee Bucks เต็มไปด้วยการผิดพลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงและก็การ turnover และก็เป็น Atlanta Hawks ค่ะที่สามารถเล่นเกมสวนกลับและเปลี่ยนเป็นแต้มได้ตลอดค่ะ วงในเนี่ยก็ได้คลินคาเพล่าส่วนวงนอกเนี่ยก็มากันหมดเลยค่ะ ทั้งเควินเฮอร์เรอร์ จอห์นคอลลิน แล้วก็ trae young ค่ะ ทั้งการ floater แล้วก็การยิง สาม คะแนนค่ะ run ชุดใหญ่แต่หัววัน สิบห้าต่อสอง ค่ะ ในขณะที่ Milwaukee Bucks เนี่ยพวกเขาก็ไม่ยอมนะคะ พวกเขาก็พยายามสู้ถึงแม้ว่า
อืม
giannis จะเจอปัญหาการฟาวล์ค่ะ แต่คริสมิดเดิลตันแล้วก็จูฮอลิเดย์เนี่ยก็สามารถก้าวขึ้นมาช่วยทำแต้มนะคะ แล้วก็ run คืนค่ะ สิบห้าต่อสี่ จบ quarter แรก Milwaukee Bucks ตามอยู่ ห้า คะแนน พอเข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยสิคะ เหมือนการต่อสู้กันระหว่างวงในกับวงนอกค่ะ
อืม
Milwaukee Bucks เนี่ยมีวงในที่แข็งแกร่งแล้วก็ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ Atlanta Hawks ค่ะ วันนี้วงนอกเนี่ยโอ้โหก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง
จริงครับ
giannis เนี่ยช่างทรงพลังเหลือเกินค่ะ ในวงในไม่มีใครหยุดอยู่จริงๆนะคะ
อืม
ใน quarter นี้ค่ะทะลวงวงในไม่พลาดเลย ในขณะที่ Atlanta Hawks ค่ะ พวกเขาได้ดานิโลกาลินาลีนะคะก้าวขึ้นมาช่วย trae young ทำแต้มได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อสู้กับความแข็งแกร่งการทะลวงวงในของ Milwaukee Bucks จบครึ่งแรกค่ะ ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกัน พอเข้าสู่ครึ่งหลังเปิดมาไม่นานค่ะ จอห์นคอลลินเนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์ไปถึง สี่ ครั้งนะคะเขาต้องออกไปนั่งพักยาวค่ะทำให้วงในแล้วก็เกมรับของ
อืม
Atlanta Hawks เสียเปรียบ แต่เกมบุกเนี่ยค่ะได้ trae young ที่วันนี้ร้อนแรงเหลือเกินยิง สาม คะแนนรัวๆทั้งการข้ามไปทำแต้มอีกด้วยค่ะ แต่ Milwaukee Bucks พวกเขาก็ไม่ยอมค่ะ พวกเขาได้คริสมิดเดิลตันที่เริ่มมาทั้งการข้ามค่ะ ทั้งการยิงนะคะทำแต้มช่วยเสริมกับ giannis แต่ปัญหาของ Atlanta Hawks ในวันนี้สิคะเอมิเน่คือช่วงท้าย quarter ที่ สาม ค่ะ จังหวะที่ trae young เนี่ยพลาดไปเหยียบเท้ากรรมการข้างสนามแบบไม่ควรจะเกิดขึ้นเขามีอาการข้อเท้าพลิกค่ะ
ครับ
ต้องออกจากการแข่งขัน แล้วก็เข้าสู่ห้องพักนักกีฬาเพื่อไปเช็คอาการ จบ quarter ที่ สาม นี้ค่ะ ยังคงเป็น Atlanta Hawks ที่นำอยู่ สอง คะแนน พอเข้าสู่ quarter ที่ สี่ ค่ะ ในช่วงที่ไม่มี trae young นะคะ ถือว่า Atlanta Hawks ยื้อกับ Milwaukee Bucks ได้เป็นอย่างดีค่ะ พวกเขาได้rookie ออนเยกาโอคองวูค่ะที่วันนี้ลงมาช่วยชนกับ giannis ได้ดี
จริง
แต่ใน quarter นี้ต้องยกให้กับคริสมิดเดิลตันเป็น quarter ของเขาจริงๆค่ะยิง
จริงครับ
สาม คะแนนแบบรัวๆ จัดไปคนเดียวถึง ยี่สิบ แต้มพา Milwaukee Bucks ค่ะ run ชุดใหญ่ ยี่สิบสี่ ต่อ เจ็ด กลับขึ้นมานำนะคะ ครองเกมแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้แบบสนุก ผลงานของผู้เล่นในทีม Atlanta Hawks ได้ trae young สามสิบห้า แต้ม สี่ assist ยิง สาม คะแนนไป หก ลูกอ่ะ หลังจากที่เจ็บข้อเท้าเนี่ย การเล่นของเขาก็ไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ดานิโล แกลินารีค่ะ สิบแปด แต้ม สี่ rebound ช่วยทีมได้ยอดเยี่ยมมากๆ Milwaukee Bucks ได้คริสมิดเดิลตัน สามสิบแปด แต้ม สิบเอ็ด rebound เจ็ด assist เกือบจะเป็น triple double เลยค่ะ สุดยอดเกินจริง giannis อันเทโตคุมโป สามสิบสาม แต้ม สิบเอ็ด rebound สี่ assist นี่ก็ยังแข็งแกร่งเหลือเกินค่ะ จบเกม Milwaukee Bucks เอาชนะ Atlanta Hawks หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสอง ขึ้นนำซีรีส์ สอง ต่อ หนึ่ง
สำหรับ Atlanta Hawks ในเกมวันนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องชื่นชมการต่อสู้ของพวกเขาก่อนนะครับทั้งทีมเนี่ยร่วมกันต่อสู้ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วง
ค่ะ
quarter แรก quarter แรกเนี่ยถือว่าพวกเขาเปิดตัวได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับและก็การยิงวงนอกสามคะแนนในช่วง
อืม
quarter แรกเนี่ยกดไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเป็นการออกตัวที่ไร้ที่ติมากๆครับเพียงแต่ว่าทางทีม
อืม
Milwaukee Bucks เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาไม่ยอมง่ายๆปัญหาของเกมในวันนี้ครับนั่นคือผู้เล่นคนอื่นๆครับที่ทำหน้าที่เสริมต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะบอกดานบอกดานวิชกับเควินเฮอร์เตอร์ครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยทางโค้ชเนทแม็กมิลแลนเนี่ยต้องการให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยครับมาช่วยงานของ
อืม
trae young ครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการถือบอลการสร้างจังหวะต่างๆให้กับเพื่อนครับรวมไปถึงการทำแต้มทั้งสองคนในวันนี้เนี่ยถือว่าพยายามได้ดีนะครับแต่ยังดีไม่พอบอกดานบอกดานวิชยังชัดเจนนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่เข่าของเขาเนี่ยยังคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังไม่สมบูรณ์แม้ว่าจะดูดีขึ้นก็ตามครับแต่การเล่นต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยมันดูพลังเนี่ยต่ำลงมาเยอะเลยนะฮะและรวมไปถึงเควินเฮอร์เตอร์ครับเขายังคงก้าวขึ้นมาอยู่ใน
ค่ะ อืม อืม
moment ที่ต้องการที่ทีมต้องการเนี่ยเขาก็ยังทำได้ไม่ดีหากเทียบกับในซีรีส์ที่ผ่านมาหลายต่อหลายครั้งครับเราเห็นจังหวะที่เขาทำพลาดหลายต่อหลายครั้งครับเราเห็นเขาหลุดไปจากการเล่นเกมบุกถ้าเกิดทั้งสองคนนี้เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเสริมให้กับ
ค่ะ อืม
trae young ได้เนี่ยเกมของ trae young จะดีขึ้นและก็ง่ายขึ้นกว่านี้ค่อนข้างแน่และหันไปมองผู้เล่นตัวใหญ่ของทีมทั้งสองคนครับอย่างจอห์นคอลลินและก็คลินต์คาเพล่าในเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยนะครับจอห์นคอลลินเนี่ยวันนี้เจอปัญหาการฟาวล์ต่อเนื่องทั้งเกมเลยจริงๆครับตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกนะครับแป๊บเดียวนะฟาวล์ไปสองออกไปนั่งพอกลับมาปุ๊บฟาวล์ไปสามเอาออกไปนั่งอีกพอเข้าสู่
อะฮะ อะฮะ
quarter ที่สามครับแป๊บเดียวเองโดนฟาวล์ครั้งที่สี่ครับคราวนี้นั่งยาวเลยจบจนถึง
อืม
quarter สามเรียกว่าเกมการเล่นของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการเก็บแต้มใต้แป้นการยิงสามคะแนนเนี่ยทุกอย่างมันสะดุดไปหมดเลยครับมันก็เลยทำให้เกมของจอห์นคอลลินเนี่ยเหมือนโดนตัดออกไปจากเกมเลยแม้ว่าเขาจะพยายามได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับในช่วงครึ่งหลังหลังจากที่กลับลงมาจากการปัญหาการฟาวล์แล้วเนี่ยในส่วนของคลินต์คาเพล่าเนี่ยแหละน่าสงสารมากๆครับเขาต้องต่อสู้กับผู้เล่นตัวใหญ่ๆนะครับของ
อือฮึ ค่ะ
Milwaukee Bucks ไม่ว่าจะเป็นอย่างบรูคโลเปสหรือจะเป็นอย่าง
อืม
giannis อันเดโตคุมโปแค่พยายามจะช่วย rebound เนี่ยแล้วก็ต้องมาชนกับทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับแค่นี้เนี่ยคลินต์คาเพล่าเนี่ยก็เหนื่อยม มากๆแล้วนะครับ
แต่ที่ต้องชื่นชมอีกคนนึงนะคะ นั่นก็คือดานิโล กาลินาลีในฐานะตัวสำรองค่ะ
อืม
ตูนว่าเขาคือปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้ Atlanta Hawks ยังคงสามารถอยู่กับเกม แล้วก็เป็นฝ่ายนำซะส่วนมาก เขาช่วย trae young เนี่ยในการทำแต้มได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงในระยะกลางหรือว่า สาม คะแนน เป็นผู้เล่นอีกคนนึงค่ะที่มีการยิงที่ดีค่ะ และก็อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ rookie draft อันดับ หก ค่ะ อองเยก้าโอคองวูที่ลงมาเนี่ยช่วยชนกับ
อืม
giannis ได้เป็นอย่างดี ทั้งสองคนเนี่ยช่วยเสริมคลินคาเพล่าแล้วก็จอห์นคอลลินอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
เห็นด้วยครับ แต่ผู้เล่นที่ยังคงสร้างตำนานนะครับสร้างชื่อเสียงของตัวเองต่อไปครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือ
อือหือ
trae young พญาเหยี่ยวของพวกเขาเนี่ยยังคงมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นผลงานที่ค่อนข้างแย่ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการ
อืม ค่ะ
turnover การยิงสามคะแนนนี่ก็แย่มากๆเลยเขาลืมไปหมดเลยครับเขาลืมเกมแย่ๆไปหมดเลยเริ่มนับหนึ่งกันใหม่และเพื่อนๆดูผลงานของเขาในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกนะครับการยิงสามคะแนนการลุยเข้าไปเอาฟาวล์การ
อ่าฮะ
floater ต่างๆเนี่ยทุกอย่างดูเฉียบคมมีความมั่นใจเรียกว่าไร้ที่ติมากๆใจของเขาเนี่ยใหญ่กว่าร่างกายด้วยนะครับคือเราดูความมั่นใจของ trae young เนี่ยก็คือจังหวะที่เขายิงสามคะแนนเสร็จแล้วมียักไหล่อีกแล้วเนี่ยฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือการแข่งขันนัดชิงสายครั้งแรกในชีวิตของ trae young เขาเล่นเหมือนกับอยู่ในลีกมานานมากๆครับเข้าใจเกมเรียกว่าดูดีมากๆครับสำหรับ
ค่ะ อืม
trae young แต่ปัญหาในเกมวันนี้ครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับนั่นคือจังหวะที่เขาบาดเจ็บมันเป็นจังหวะที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับแต่จะไปโทษกรรมการก็ไม่ถูกนะครับในจังหวะนี้เนี่ยกรรมการที่ทำหน้าที่อยู่นั่นคือชอนไรท์ชอนไรท์นี่เขามีประสบการณ์ใน
เสียดายจริงๆนะคะอืม อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยสิบหกฤดูกาลนะครับสิบสี่ฤดูกาลเนี่ยทำหน้าที่ใน เอ็น บี เอ อีกสองฤดูกาลทำหน้าที่ใน G League มีประสบการณ์มากมายครับมันจะเป็น Play-off ฤดูกาลปกตินี่ก็เป่าเกือบพันเกมในจังหวะนั้นเนี่ยเขาอยู่นอกเส้นนะครับอยู่นอกเส้นการแข่งขันดังนั้นในจังหวะนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆ
อือฮึ ค่ะ
Atlanta Hawks ตัวของ trae young รวมไปถึงสตาฟโค้ชทุกอย่างครับของ Atlanta Hawks เนี่ยไม่มีใครโทษกรรมการคนนี้ครับถือว่าเป็นจังหวะที่โชคร้ายมากๆหลายๆคนถามว่าแล้วทำไมกรรมการไม่หลบออกมาเพื่อนๆลองมองจังหวะที่เขากำลังตัดสินอยู่นะครับเขามอง
อือฮึ
play อยู่ครับตาของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้มองขาของ trae young เลยจังหวะที่
อืม
trae young เขาก้าวออกมาเนี่ยมันเหมือนจังหวะที่เสียหลักก้าวออกมาเพื่อช่วยรับน้ำหนักนิดนึงมันมันก็เป็นจังหวะที่ไม่ใช่ธรรมชาติของการเล่นบาสอยู่แล้ว
ค่ะ อะฮะ
ถือว่าเป็นความโชคร้ายมากๆครับและหลังจากที่ trae young เนี่ยต้องออกจากการแข่งขันนะครับไปทำการพัดพันเทปใหม่อะไรทุกอย่างใหม่เนี่ยเขาสามารถกลับมาได้ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆแต่หลังจากที่เขากลับมาแล้วครับการเล่นของเขาเนี่ยพลังในการเล่นนะครับพลังในการข้ามการยิงต่างๆเนี่ยดูหายไปเลยเนาะการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยยังไงก็มีผลแน่นอนครับ
ค่ะ อือฮึ ใช่ ตูนว่าเขาเจ็บนะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยกล้องเนี่ยก็จับที่ไปที่สีหน้าเขาสีหน้าไม่ดีเลยค่ะ
เจ็บครับ ใช่ครับ เพื่อนๆลองดูแต้มนะครับหลังจากที่ trae young บาดเจ็บไปปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
milwaukee Bucks เนี่ยอัด Atlanta Hawks เป็นชุดเลยนะครับ ยี่สิบแปดต่อ สิบเจ็ด
ค่ะ
ในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีแต้มเลยมั้งฮะถ้าถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ย trae young ไม่มีแต้มเลยนะครับในช่วง quarter ที่สี่มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งครับว่าทำไมในช่วง
อือฮึ
quarter ที่สี่ Atlanta Hawks ยังไม่ไหวแต่ทั้งหมดทั้งปวงครับในเกมวันนี้เนี่ย
อือฮึ
trae young เขาจัดไปถึง สามสิบห้า แต้มนะครับยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องและก็ถือว่าเป็นเกมที่แปดนะครับที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับสามสิบ
ค่ะ
แต้มใน Play-off ได้ถือว่าเป็นอันดับสองร่วมในประวัติศาสตร์การแข่งขัน Play-off นะครับสำหรับผู้เล่นที่อายุ ยี่สิบสอง ปีหรือต่ำกว่านั้นครับเทียบเท่ากับเลบรอนเจมส์ผู้เล่นอันดับหนึ่งนะครับที่อายุ
อือฮึ
ยี่สิบสอง ปีหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยแล้วสามารถทำได้มากกว่า trae young กับเลบรอนเจมส์ก็คืออามาเรสตาเดไมครับในปี
ค่ะ
ส องพันห้า ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับอามาเรสตาเดมายเนี่ยทำไว้
อืม
สิบเอ็ด เกมครับในตอนนั้นเนี่ยเจอแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนครับชื่นชมการเล่นของอามาเรสตาเดมายครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการยัดห่วงนะครับการยิงระยะกลางของเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยัดห่วงอามาเรสตาเดมายถือว่ามีการยัดห่วงที่สุดยอดหนักหน่วงแล้วก็เป็นไฮไลท์ของทีมเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม
trae young เนี่ยยังถือว่าเขามีโอกาสนะครับที่จะทำเพิ่มต่อไปครับสร้างชื่อให้กับตัวเองต่อไปซีรีส์ยังคงไม่จบแต่เราต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยแม้ว่าตัวของ trae young เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะลงเกมหน้าค่อนข้างแน่แต่ทางทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนครับตรวจเช็คความเสียหายของข้อเท้า
อ่าฮะ
trae young ครับว่ามันรุนแรงขนาดไหนเขามีความเสียหายของเส้นเอ็นหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นครับ
อืม ค่ะ
trae young น่าจะกลับมาได้ครับถ้าเกิดมันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าใจใหญ่กว่าตัวครับสำหรับ trae young เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
น่าเสียดายนะคะ แต่ก็ถือว่าวันนี้ค่ะ Atlanta Hawks สู้ได้ดี แล้วก็สู้ได้เต็มที่มากๆแล้วค่ะมันหลุดในช่วงท้ายเนี่ยเพราะว่าเจอความร้อนแรงของคริสมิลตัน
เห็นด้วยครับ
เล่นเอาแฟนๆ ในสนามเนี่ยค่ะกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ คนถือเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของสนาม State Farm Arena ค่ะที่แค่ สองร้อยสามสิบแปด คนเท่านั้นค่ะก็ถือว่าเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เล่นเอาแฟนๆ เนี่ยทั้งสนามเนี่ยเงียบเลยค่ะ
เงียบเลย
ไม่เป็นไรค่ะเขายังมีโอกาสนะคะ รักษาเกมในบ้านค่ะในเกมหน้าค่ะ เรามารอติดตามชมกัน
หันไปมองในฝั่งของ Milwaukee Bucks กันบ้างครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเกมที่สวยงามนะครับไม่ได้เป็นเกมที่เหนือชั้นอะไรมากมายถ้าเกิดเทียบกับเกมที่ผ่านมาของ
ค่ะ
Milwaukee Bucks ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างกังวลเพราะมีข่าวนะครับว่า
อือฮึ
น่องซ้ายของ giannis อันเทตกุมโปเนี่ยมีการปวดตึงครับในเกมวันนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆที่รัดขาซ้ายของ
ค่ะ
giannis เนี่ยจะเหมือนมีสองชั้นชั้นในเนี่ยเขาเอาไว้รัดช่วย
อืม
save ครับบริเวณน่องที่เขาเจ็บ
อ่าฮะ
แล้วก็ซ้ำอีกอันหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับในการเล่นและพอเกมเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแฟนๆเริ่มสบายใจเพราะว่าการเล่นของ giannis เนี่ยยังคงดุร้ายยังคงทรงประสิทธิภาพมากๆการทะลวงวงในครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่จริงๆนะครับมีอยู่
ค่ะ
play หนึ่งครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คิดเหมือนแอดมินครับว่าแว็บนึงเนี่ยเหมือนแขน giannis เนี่ยยาวยืดขึ้นมาเป็นพิเศษเลยไม่น่าเชื่อเลยคือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเอออาจจะวางปากห่วงที่ไหนได้เหมือนยืดไปกดแจ๊ดโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยคือมันสมฉายามากๆเลยครับฉายาของเขาคือ
ค่ะ เออใช่ ค่ะ Greek
Greek Freak คือเป็นมนุษย์ประหลาดมากๆเป็นชาวกรีกที่ประหลาดมากๆมีความยืดยาวแขนขานี่ยาวผิดปกติมากๆสมฉายามากๆครับ
ค่ะ เหมือนกดปุ่มยืดอะค่ะแบบปื๊ดยืดอีกนิดนึง
เออ ตกใจเลยยังบอกให้มินตูนเฮ้ยตูนมาดูลูกนี้สิตกใจมากๆครับ play นี้นี่คือแบบสวยงามแล้วก็หนักหน่วงทรงประสิทธิภาพทรงพลังมากๆเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังมีการพยายามการเล่นเกมรับนะครับการ
อ่าฮะ
rebound ต่างๆการต่อสู้กับเสียงกดดันครับในยามที่ยิงลูกโทษเนี่ยวันนี้เราเห็นนะครับว่า
อืม
giannis เนี่ยเขามี air ball แต่อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆครับเขาไม่กลัวเขาไม่อายครับเขาพยายามทำ
ค่ะ
routine ของเขาครับ routine นี่คือจังหวะที่นักกีฬาจะยิงลูกโทษเนี่ยหลายต่อหลายคนครับเขาจะมีคำว่า routine หรือว่าสิ่งที่จะต้องทำก่อนจะยิงเนี่ยเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่เล่นบาสก็น่าจะมีครับบางคนเนี่ยเคาะสามทีหมุนทีนึงแล้วก็ยิงอะไรแบบนี้บางคนก็อาจจะแบบมีท่องหน่อยต้องลงหน่อยนู้น
อ่าฮะ
แล้วก็ยิงครับแบบนี้เนี่ย
เสก
คือพอทำปุ๊บเนี่ยจะสบายใจนั่นคือสิ่งที่นักกีฬาหลายต่อหลายคนคิดครับ
อือฮึ
วันนี้ giannis เนี่ยเขาก็พยายามต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นนะครับ โดนแฟนๆในสนามเนี่ยกดดันนับแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเป็นโหเสียงดังกระหึ่มมากๆเลย
ตัวว่าส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งใน routine ของ giannis ไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เชื่อว่าเวลาไปเยือนสนามไหนก็ตามครับ ในยามที่ giannis ยิงลูกโทษเนี่ยจะต้องเจอกดดันแบบนี้แน่นอน
ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่า giannis เนี่ยไม่สนใจครับเดินหน้าทำงานต่อไปเดินหน้าลุยพาทีมนำทัพให้กับ milwaukee bucks ได้เป็นอย่างดี
อือฮึ
จบเกมวันนี้มี สามสิบสาม แต้มกับ สิบเอ็ด rebound ถือว่าเป็นเกมที่ เก้า ของเขานะครับในเพลย์ออฟปีนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound ได้ย้อนกลับไปมีชาคิลโอนิลคนเดียวครับที่สามารถทำไว้ได้ สิบสาม ครั้งในปี สองพัน ในเพลย์ออฟปี สองพันตอนนั้นนี่ชาคิลโอนิลราวกับปีศาจมากๆครับทั้งการทำแต้มทั้งการ
อืม
rebound ไม่มีใครเอาอยู่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็น giannis อันเทโตกุมโปที่สามารถทำระดับได้มากแบบนั้นครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่า
อือฮึ ค่ะ
giannis เนี่ยเขาจะสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound เนี่ยได้อีกสักกี่เกม
อืม
เพราะว่าซีรีส์ของพวกเขายังไม่จบฤดูกาลของพวกเขายังไม่จบพวกเขาตั้งเป้านะครับเข้าสู่
ค่ะ
เอ็น บี เอ Finals แล้วก็คว้าแชมป์ถ้าเกิดทำได้เนี่ยโอ้โหยังมีโอกาสทำอีกมากมายเลยครับสำหรับการทำระดับแบบนี้
อะฮะ
และถ้าเกิดเพื่อนๆมองดูนะครับมองแบบในภาพรวมว่าการทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มด้วยการยิง field goal ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับที่ giannis สามารถทำได้แบบ
อะฮะ
และก็ถือว่าเป็นอันดับ สอง ร่วมครับกับคารีมอับดุลจาบาครับในรอบ
ค่ะ
สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับของ
อืม
milwaukee Bucks ที่สามารถทำได้ขนาดนี้ นี่คือความโดดเด่นความทรงพลังความทรงประสิทธิภาพครับของ
อะฮะ
giannis อันเทโตกุมโปครับ
สำหรับ Jrue Holiday ค่ะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่ยิงแย่ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในเกมบุกสักเท่าไหร่แต่เขาก็ช่วยทีมอย่างอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นการ
อืม ครับ
assist การขโมยหรือว่าการบล็อกแต่เขาจะต้องดีกว่านี้นะคะทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะ พี เจ Tucker ค่ะเราเห็นความทุ่มเทของเขาในการ rebound นะคะในการปัดบอลกลับเข้ามาสนามเนี่ยค่ะเห็นแวบหนึ่งเนี่ยนึกถึงเดนิส รอดแมนนะคะล้มไปกระแทกกับพื้นเสียงดังเข้ามาในกล้องเลยค่ะจนเราเนี่ยตกใจส่วนของบรูคโลเปสค่ะในเกมวันนี้เขาก็ทำได้ดีตามทรงเกมของเขาแต่ว่าไม่ร้อนแรงเท่าเกมที่ผ่านมาแต่ที่น่าจะต้องชื่นชมค่ะก็คือทัพสำรองอย่างบ๊อบบี้พอร์ติสนะคะที่วันนี้ลงมาช่วยเก็บแต้มใต้แป้นยิงสามคะแนนแทนวันที่
อืมอืม <laughs> จริง อืม
Jrue Holiday เนี่ยไม่ค่อยร้อนแรงได้เป็นอย่างดีค่ะในซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เห็นเขาลงทำการแข่งขันเลยนะคะถือว่าเป็นการใช้งานผู้เล่นของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยได้อย่างลงตัวในซีรีส์นี้
อืมอืม แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับในเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับคริสมิดเดิลตันอย่างที่แอดมินตูนพูดครับ
ค่ะ
quarter ที่สี่เขากลายเป็นพระเอกครับกลายเป็น เอ็ม วี พี ของทีมนะครับของเกมวันนี้เลยเขาบอกกับ
ค่ะ
giannis ว่าพญากวางเดี๋ยวผมขอทำงานแป๊บนึงนะวันนี้ขอนำทีมหน่อยโอ้โหในช่วง
อืม เป็นโรบิน
quarter ที่สี่นี่โอ้โหสุดๆเลยครับบอกบอก giannis บอกว่าวันนี้ผมขอเป็นแบทแมนนะให้ giannis เป็นโรบินแป๊บนึงก่อนช่วง quarter ที่สี่เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยในเกมดำเนินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยในเกมวันนี้ก็ถือว่าเขามีการยิงกลางๆนะครับมีการยิงพลาดบ้างยิงไม่ลงบ้างยิงลงบ้างคือกลางๆแต่พอเข้าสู่
ค่ะ อ๋อ
quarter ที่สี่เนี่ยแหละครับโอ้โหคริสมิดเดิลตันเหมือนกลายร่างเลยครับ
เราตกใจเลยนะคะ มาถึงนี่โป้งโป้งโป้ง
ยิงเอายิงเอายิงสามคะแนนยิงระยะกลางยากๆแต่ละลูกเนี่ยผู้เล่นของ
ค่ะ
Atlanta Hawks เนี่ยพยายามปิดประกบแบบสุดๆแล้วนะครับแต่คริสมิดเดิลตันก็ยังคงยิงได้
อ่าฮะ
ราวกับว่ามองเห็นห่วงมันขยายใหญ่ขึ้นครับยิงยังไงก็ลงจริงๆ เฉพาะในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยคริสมิดเดิลตันกดไปถึง
อ่าฮะ
ยี่สิบ แต้มมากกว่า Atlanta Hawks ทั้งทีมเลยนะครับ คนเดียวนี่คือยิงแบบในช่วงที่เกมกำลังบี้ๆโหแฟนๆ
อือฮึ
Milwaukee Bucks ก็กำลังกดดันกำลังเครียดๆเลย พอคริสมิดเดิลตันระเบิดฟอร์มเข้ามาเนี่ยค่อยๆ หายใจโล่งครับหายใจโล่งไปเรื่อยๆหายใจโล่งไปเรื่อยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ครองเกมได้นะครับพาทีมเอาชนะไปได้แบบนิ่มๆเลย ในเกมวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง สามสิบแปด แต้ม การทำ สามสิบแปด แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่เทียบเท่าแต้มมากที่สุดที่เขาเคยทำได้ในเพลย์ออฟในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเกมวันนี้ครับเขากลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม
อือฮึ
Milwaukee Bucks
ค่ะ
ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มใน quarter ที่ สี่ ในเพลย์ออฟได้แบบนี้ครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของทีม Milwaukee Bucks นะครับในรอบ ยี่สิบห้า ปีหลังสุดมาเนี่ยถ้าเกิดไม่นับเฉพาะใน quarter ที่ สี่ นะครับจะเอาเป็น quarter หนึ่ง สอง สาม quarter ไหนก็ได้เนี่ยที่จะมีผู้เล่นสักคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำระดับ ยี่สิบ แต้มได้แบบนี้ในเพลย์ออฟเนี่ยนั่นก็ยังคงเป็นคริสมิดเดิลตันครับเขาเคยทำได้นะครับแม้จะไม่ใช่ใน quarter ที่ สี่ ก็ตาม แต่การทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มใน quarter ใดก็ตามครับไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนครับนี่คือความมหัศจรรย์ในเกมวันนี้เลยฮะเท่านั้นยังไม่พอครับความเวอร์วังผลงานของคริสมิดเดิลตันในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม
อือฮึ ค่ะ
Milwaukee Bucks ที่มีผู้เล่นสามารถทำระดับอย่างน้อยครับ สามสิบ แต้ม สิบ rebound ห้า แอสซิสต์
อ่าฮะ
พร้อมกับการยิง สาม คะแนนลงอีก ห้า ลูก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับนี่เป็นครั้งที่ สอง เท่านั้นนะครับเชื่อไหมครับว่าครั้งแรกคือใคร ครั้งแรกก็คือคริสมิดเดิลตันอีก โอ้โห Milwaukee Bucks เนี่ยก่อตั้งทีมมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยห้าสิบสาม ปีแล้วครับไม่เคยมีใครทำได้ครับมีแต่คริสมิดเดิลตัน giannis ว่ามีเกมที่ยอดเยี่ยมวันนี้คริสมิดเดิลตันมีเกมแห่งประวัติศาสตร์เหมือนกันครับ
ค่ะ พอวันนี้ค่ะตูนได้เห็นความยอดเยี่ยมของคริสมิดเดิลตันเนี่ยตูนก็รู้สึกแอบกังวลแล้วก็แอบหงุดหงิดขึ้นมานิดนึงนะคะถ้าเกิดเกมไหนเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดนี้เกมถัดไปเนี่ยจะหายไปทันทีกลายเป็นยิงยังไงก็ไม่ลงขออย่าให้เป็นแบบนั้นในเกมหน้าเลยค่ะเพราะว่าถ้าหากแอดมินเอเนี่ยอยากไป
อืมอืม
State Farm Arena เนี่ยก็ต้องภาวนาให้คริสมิดเดิลตันยิงไม่ดีนะเพราะว่าถ้าคริสมิดเดิลตันยิงดีแล้วมีเกมแบบนี้อีกเนี่ยโอ้โหโอกาสยากมากเลยค่ะสำหรับ Atlanta Hawks ที่จะคว้าชัยชนะไปได้
เห็นด้วยนะครับการเล่นของคริสมิดเดิลตันเนี่ยจะคล้ายๆกับของพอลจอร์จ
ค่ะ
ในส่วนของทั้งสองคนนี้นะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าเขาไม่เหมาะกับการเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมแล้วก็ไม่เหมาะกับการเป็นผู้เล่นที่คอยแบกทีมพาสู่แชมป์เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคริสมิดเดิลตันแล้วก็พอลจอร์จแต่เขาเหมาะกับการเป็นผู้เล่นอันดับสองที่ยอดเยี่ยมครับทั้งสองคนนี้คล้ายๆกันอีกหนึ่งจุดครับนั่นคือโดนเสียงวิจารณ์ของแฟนๆโดนเสียงวิจารณ์ของบรรดาสื่อครับเพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยยังคงไม่สม่ำเสมอครับบางครั้งก็ดีมากดีแบบเวอร์มากๆเลยแล้วอยู่ดีก็หายไปจากเกมความมั่นใจก็ไม่มีคล้ายๆอย่างที่เราเห็นพอลจอร์จครับในฤดูกาลนี้ทั้งสองคนถือว่ามีฤดูกาลที่ดีมากๆนะครับแต่ในยามที่ทีมต้องการหลายต่อหลายครั้งเนี่ยพอลจอร์จยังทำไม่ได้
อืม ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
คริสมิดเดิลตันในวันนี้ถือว่าทำได้แล้ววันนี้กลบเสียงวิจารณ์ได้ค่อนข้างแน่แต่อย่างที่แอดมินตูนพูดครับความสม่ำเสมอเนี่ยแหละคือปัญหาของคริสมิดเดิลตันวันไหนที่เขาร้อนแรงครับวันถัดไปเกมถัดไปเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ อืม เหมือนหมดถังเลยอะค่ะ
จะหายไปครับบางทียิง ยี่สิบห้า เข้าแค่ หก อะไรแบบนี้
เหมือนหมดอะ
นี่คือสิ่งของคริสมิดเดิลตันเรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่าเกมหน้านี้เนี่ยคริสมิดเดิลตันจะมีผลงานเป็นยังไงจริงๆแล้วคริสมิดเดิลตันเนี่ยไม่ต้องมีผลงานร้อนแรงขนาดเกมวันนี้ก็ได้นะครับแต่เขาต้องมีระดับอย่างน้อยสัก
อือฮึ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
ค่ะใช่ค่ะ
แต้ม ถ้าเกิดเกมไหนก็ตามครับที่คริสมิดเดิลตันมีระดับ ยี่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แต้มได้นี้เนี่ย Milwaukee Bucks โหดร้ายแล้วก็แข็งแกร่งมากๆครับแต่ถ้าเกิดคริสมิดเดิลตันสามารถทำได้แบบนี้อีกเนี่ยโอ้โหความไร้เทียมทานจะขนาดไหนครับสำหรับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
Milwaukee Bucks เพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยคู่ของ giannis อันเทโตคุมโปนะครับกับคริสมิดเดิลตันเนี่ยกลายเป็นคู่หูคู่แรกในประวัติศาสตร์ของ
อือฮึ อือฮึ
เอ็น บี เอ Playoff นะครับที่พวกเขาทั้งคู่มีระดับอย่างน้อยนะครับคนละ
ค่ะ
สามสิบ แต้ม สิบ rebound ครับเป็นเกมที่ สาม แล้วใน Playoff นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับนี่คือแบทแมนกับโรบินจริงๆครับในเกมวันนี้ครับ
หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้ค่ะ giannis เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะแล้วก็กล่าวชื่นชมคริสมิดเดิลตันค่ะบอกว่าวันนี้เขามีเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็นึกไม่ออกเลยเนี่ยว่าถ้าวันไหนเนี่ยคริสมิดเดิลตันจะต้อง retire ไปเนี่ยแล้วชีวิตการเล่นของเขาจะเป็นอย่างไรโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ giannis ออกมาพูดถึงขนาดนี้เหมือนกับบอกทีมอ้อมๆเลยนะคะว่าเขาอยากจะเล่นกับคริสมิดเดิลตันเนี่ยไปจนกว่าคริสมิดเดิลตันจะ
อืม
retire ไปเลยค่ะ
และตอนนี้ครับ Milwaukee Bucks ทำสำเร็จแล้วครับเขาทวงคืนความได้เปรียบเกมการเล่นในบ้านครับกลับคืนมาได้หนึ่งเกมครับแต่ตอนนี้ครับแม้ว่า Atlanta Hawks เนี่ยตามซีรีส์อยู่ สองต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดมองจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขายังมีโอกาสนะครับที่จะรักษาเกมในบ้านได้ถ้าเกิดไม่โดนปล้นไปเนี่ยก็ยังถือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
Atlanta Hawks ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายครับเราต้องมาติดตามชมกันว่าในเกมหน้านี้เนี่ย
อ่าฮะ
Atlanta Hawks จะสามารถรักษาเกมในบ้านได้หรือเปล่าหรือจะโดน Milwaukee Bucks ปล้นชัยชนะออกไปครับถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ยจะเหมือนกับ Clippers เลยนะครับจะโดนตามแบบสามต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะสามต่อหนึ่ง
ถือว่าเป็นโอกาสที่ริบหรี่มากๆเรามาติดตามชมกันว่า Atlanta Hawks จะทำได้หรือเปล่าครับเช้าวันพุธนะครับ เจ็ดโมงครึ่งเวลาเดิมเลยครับ
และเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะกับการระเบิดฟอร์มของคริสมิดเดิลตันคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe เท่านั้นนะคะอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะจะได้ไม่พลาดข้อมูล เอ็น บี เอ Playoff เพราะตอนนี้มันมันเหลือเกินค่ะแล้วก็เพราะ
ครับ
เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ